อ๋อโถพืชผักหมักบวบพวงเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ห้าสิบโอ้
แตกไหม
กบหน้าบ่ยังมีเนาะนี่หน่อไม้กระแสยังมีเสือยามนี่ที่ว่าดีผู้สาวกินข้าวข้าวเพลบ่น้องสาวบ่นี่
น้องสาวล่ะ
โอ้งามคือเอ้ยเลย งามงามงามสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่โตเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวตลาดแลงหลักสองซึ่งเป็นตลาดแลงตลาดใหญ่ประจำเมืองท่าแขกไปเบิ่งอาหารการกินเนาะแล้วก็มาซื้ออาหารอาหารแลงพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมนำกันเนาะว่าภายในตลาดสิมีอาหารอย่างแน่ตอนนี้อยู่ที่เมืองท่าแขกอากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มีฝนตกเนาะน่าจะเป็นพายุเข้าพายุยากิที่ขึ้นจากฝั่งเวียดนามเนาะอยู่ทางภาคกลางหรือว่าทางท่าแขกแขวงคำม่วนเราก็ได้รับผลกระทบบ่หลายปานใดแต่ว่าอยู่ทางภาคเหนือโดยเฉพาะแม่นแขวงหลวงน้ำทาถือว่าหนักหน่วงเนาะน้ำท่วมท่วมตัวแขวงเลยแล้วก็แขวงอื่นๆก็น้ำกำลังขึ้นบ่ว่าจะเป็นน้ำอูน้ำคานเนาะทางหลวงพระบางเอาใจช่วยเนาะพี่น้องเลยให้ผ่านพ้นวิกฤตไปไวๆบรรยากาศตลาดแลงหลักสองพี่น้องไปเลาะเบิ่งอาหารการกินก่อนเนาะอ่าโซนอาหารธรรมชาติเนาะอาหารตามฤดูกาลอ๋อโถพืชผักหมักบวบพวงเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ห้าสิบโอ้
แตกไหม
ของแซ่บเนาะห้าสิบพันอ๋อที่รอแมงแครง อันนี้หน่อสาน
เป็นเม่งเม่ง
อ๋อ กระปูห้ามเนาะ จะพันนี่แม่
ห้าสิบ
ห้าสิบคือกัน
งามเลย
อืม งามเลย กระปูห้าม หน่อไม้ต้ม จานเท่าไหร่
จานสิบพัน
จานสิบพันนะ เงินบ่หลายเอานี่แหละ
จืดจืดแล้วเมื่อสุก
โดยเสี่ยวเนื้อคั่ว ไอชิ้นหมู
จานสิบพัน
งานจานหน่อไม้อย่างก็
น้ำไม้ไผ่
ไผ่บ้านบ่
บ่ไผ่ป่าแล้วก็จะ
ไผ่ป่า มักทั่วนี่มาเท่าไหร่มักทั่วนี่
มันห้าพัน
ห้าพัน
ถั่วบ่
พอดีต่ำเนาะ
เออ
<laughs> ย่างอยู่มักทั่วนี่ อ่าตัวกบก็มีเลย กบหน้าบ่ หน่อข่ามักแตงมะเขือ เท่าไรนี่ สิบพัน อ๋อหน่อไม้กระแสเนาะแม่เนาะ สุดยอดเลย สิบพันขีบอ่ะจานหนึง โอ้ยังมีเนาะนี่ หน่อไม้กระแสยังมีเสือยามเลย คิดว่าหมดละ เขืองามเนาะ ไม้ทางไหนมาเขือคืองามจังวะ
เพื่อแถวบ้านถ้ำเลย
มันทำมันตาลเท่านี้เนาะ อาหารธรรมศาสตร์ มะกอก็มีมะขามป้อม <laughs> ขายครบ อ๋อถูกปลาคอใหญ่ ปลาดุกนาเนาะแม่เนาะ ปลาดุกน้อยบ่ใหญ่ปานใด พี่ของแซ่บอยู่พี่ของแซ่บ
มีแต่หน่วยงามๆเลย
หน่วยเท่าไหร่
สี่หน่วยสิบพัน
สี่หน่วยสิบพัน แสดงว่าห้าหน่วยโอ้ยสองหน่วยห้าพันเนาะ
สองหน่วยห้า
สี่หน่วยสิบ มาซิมจากห้าพัน เงินบ่หลาย ห้าพันได้ไหมเด้อ
เงินบ่หลายมันมีมีมันเปอร์เซ็นต์นะเงินเราบ่หลายมีเปอร์เซ็นต์
เงินบ่หลาย
เงินน้อยเราบ่หลาย เงินน้อยบ่หลาย
อ๋อจะจะไปซื้อแนวอื่นอีกนะ
ไหน
เออซื้อบอลละเล็กบอลละน้อยมีกล้วยขายได้โดนน้อยเนาะเขาเห็นได้โดนแล้วเจ้าขายนะ
เลยขอบใจ
ไม่ไล่อ๋อแมงดา
กบกบกบ
โอ้โตจักพันนี่ไหม
ซาวซาวตัวละสิบพันตัวละซาว
โตละซาวเออโตละสิบพันอ๋อโต
ซื้อตัวละแปดพันกำไรสองพันกีบ
กำไรสองพันแมงดา กระปูกระปูหน้าบ่
หน้า
โอ้เป็นพวงเลยสิบพันมาสิบพันยังอันหนึ่งครับจัดเลยช้อนธงให้เขาเลยเด้อย้ำมันขาด <laughs> เอาพะ
ห้าพันกีบของเฮา
ฮะ
ห้าพัน
อ๋อเอาเอาแต่กระปูแม่ <laughs> ช้อนธงให้เขาเนี่ยช้อนเราบอกโอ้ช้อนให้เนี่ยธงหนึ่งเพราะว่าไปไกลนะ
เอาใส่นี่เลยบ่
บ่ซ้อนธงนะของอยู่ของกินหลายอาหารธรรมชาติตลาดหลักสอง
เอองามงาม
เอ้มาเคียบ
เออมื้อนี้หลายแล้วมื้อนี้
มาเคียบสุกแล้วเนาะ
เขียบซุกแน่ซุกแน่ดิบแน่
คักๆๆนะเดี๋ยวอ๋อตัวปลากดเนี่ยหน่อไม้กระแสนก็ยังมีเนาะยามนี้เนาะ <laughs> คิดว่าหมดแล้วโซนนี้ก็เป็นโซนขายอาหารธรรมชาติคือกันเนาะพี่น้องเพิ่นมาจากเขตนอกมาขายนะมีหอยมีกบมีเขียด
เด้อหอยเด้อ
หอยจุปลาคอก็มีนี่
นี่หอยเด้ ดอกเจ้าสิบห้าก็ขายได้หอย ป่า
ปลาคอเนาะอ่าเถอะ ครับขอบใจขอบใจไหม สบายดีผู้สาว กินข้าวข้าวเพลบ่ สบายดีน้องเทพ มาซื้ออันนี้นำเพิ่นก่อนทงอะไรนี่
ห้าพัน
ทงห้าพัน สามหน่วย เอาสองทง ทั้งข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะ
กินน้ำปั่น นี่แล้ว
โอ้
บ่เห็นโดด
เป็นจั่งใดสบายดีบ่ช่วงนี้ เบิ่งเบิ่งแต่ในโทรศัพท์
ใส่เด้อ
น้องเทพเนาะ
ได้ยังมากิน
จักมันยังสมาปีเลย
ได้ยังมาเนี่ย
หน่อไม้มะเขือโอ้โหแนวซื้อ
ใจ
บ่ได้ไป บ่ได้ไปทางใดบ่ช่วงนี้
ไปอยู่มีแต่เที่ยวเมืองเวียง
โอ้
เมืองงาน
น้องสาวบ่นี่
น้องสาวล่ะ
โอ้งามคือเอื้อยเลย
งามว่ะ เขาจะว่า
งามงามงาม
คือกันว่ะ
บ่อยากคือผู้หนึ่ง
คือตุ้ยเออน้องสาวอีก
ผู้นั้นชื่อตุ้ยบ่ โอ้
เขาไปอยู่บัวละพาเลยเจ้าไม่ได้ไปทางนั้น
เอาไปหยังฮะ
ต้องไปขายหมู
โอ้บ่ได้ไปแล้ว
แถวนั้นคิดว่าไป
บ่ค่อยได้ไป
ถ่ายอันนั้นถ่ายคลิปมันได้ไป
บ่ เบิ่งยามแลงพุ่นละ ยามนี้ไปบ่ได้มันทางยาก
เขาจะสิเฮ็ดบทท่องเที่ยวในอยู่บน
แม่หยังตาดเชียงลือบ่
ตาดหยัง
ตาดเชียงลือ เออตาดเชียงลือล่ะ
เออมันอยู่สี่แยกทางเข้าหัน
แม่นแม่นตาดเชียงลือ
ไปลิ้นแหละ
ถ่ายอยู่หั่นบ่
แม่อยู่น้ำหญ้า
โอ้
หญ้ามันอยู่หัน
สร้างครอบครัวแล้ว
ต่างแล้วได้ลูกคนหนึ่งแล้ว
เอื้อยจะซะ
บ่ได้ฟ้าว
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เอาก่อนเด้อ ขอบใจขอบใจน้องเทพเออ โอ้มันจะพักงามๆเนาะนี่ ไปเลาะแคมของก่อน
เป็นแถวตลาดนะ
ข้าวเม่าก็มีนะ ข้าวเม่ามีขายแล้ว
ต้มใหญ่เด้อ
โอ้ย
แจกไอ้ถุงจิ๊บ
ใจแม่ขอบใจ โดยโดย ไปซื้อน้ำก่อนพี่น้องเลยอากาศร้อนเนาะ จอกอะไรน้ำ
นะ
จอกอะไร
สิบห้า
จอกสิบห้า น้ำอย่างสีแดงไง อันนี้ชานมเนาะเออน้ำสีเขียวน้ำอย่าง
ชาเขียว
ซาบ ชาเขียว
ชาเขียวเนาะ
จอกสิบห้ากันบ่เนาะ
แม่
ชานมชานมจอกหนึ่ง ขายหลายแนวเนาะส้มก็มี มันขายส้มอ่ะมะม่วงมากมันก็มี ยามักเดือแล้วมื้อหน้าก่อน เมี่ยงมักเดือสุดยอดเลย มาขายผู้มือบ่ตลาดนะ
แม่ขายของมือขายประจำเลย
อ๋อ ตอนเช้าขายอยู่ไสอ่ะ
ตอนเช้าก็อยู่นี่ตอนสวยก็อยู่นี่
โอ้บ่ได้เลาะเนาะ
แม่
อืมคักเลยคักเลย
ให้
บ่ได้แล้ว หวานหลายบ่ดี หมดสิตอม
ได้ได้บ่
ใจครับใจ เมื่อกี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดแลงหลักสอง เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง อาหารการกินหลาย พอสมควร อาหารตามฤดูกาลมีหน่อไม้มีกบเขียดกุ้งหอย อาหารบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เอานี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี